สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีอัปเดตเบี้ยของกลุ่มเปราะบางนะครับเด็กผู้สูงอายุผู้พิการมาฝากนะครับข่าวนี้มาจาก The Bangkok Insight นะครับเป็นข่าวของวันที่ 4 สิงหาคม 2565 อัปเดตเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางอุดหนุนบุตรผู้สูงอายุคนพิการงวดประจำเดือนสิงหาคม 2565 โอนเข้าบัญชีวันไหนได้เท่าไหร่อัปเดตปฏิทินโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มประกอบไปด้วยเด็กเล็กผู้พิการผู้สูงอายุเตรียมรับเงินเยียวยาประจำเดือนสิงหาคม 2565 โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเข้าบัญชีของผู้ที่มีสิทธิ์ในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ได้แก่เงินอุดหนุนบุตร 600 บาทเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทได้ตามขั้นบันไดแล้วก็เงินช่วยเหลือพิเศษที่รัฐเพิ่มให้และเบี้ยความพิการ 800 ถึง 1,000 บาทเงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดอายุ 6 ขวบครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีรับเงินอุดหนุนจำนวน 600 บาทต่อเดือนแล้วก็เบี้ยความพิการสำหรับผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน 800 บาทอายุต่ำกว่า 18 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาทเบี้ยสุดท้ายนะครับก็เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอายุ 60-69 ปีรับเบี้ยยังชีพ 600 บาท 70-79 ปีรับเบี้ยยังชีพ 700 บาทแล้วก็ 80-89 ปีรับเบี้ยยังชีพ 800 บาทอายุ 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาทนะครับเรียกว่าสูงสุดแล้วอันหนึ่งกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้สูงอายุซึ่งตามปกติจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันได 600 ถึง 1,000 ตามเมื่อสักครู่นี้นะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติมโดยรัฐเริ่มทยอยให้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและในเดือนสิงหาคมนี้จะถือว่าเป็นการจ่ายงวดที่ 2 ซึ่งจะได้รับเงินดังต่อไปนี้เงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติมงวดที่ 2 วันที่ 19 สิงหาคม 2565 ก็คือจากวันที่ 10 นะครับวันที่ 19 ท่านก็จะได้รับอีก 1 ก้อนนะครับสำหรับอายุ 60-69 ปีจะได้รับเงินทั้งหมด 100 บาท แล้วก็อายุ 70-79 ปีจะได้รับเงินทั้งหมด 150 บาทอายุ 80-89 ปีจะได้รับเงินทั้งหมด 200 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินทั้งหมด 250 บาทสำหรับกลุ่มสูงสุดนี้นะครับ 1,000 กับอีก 250 ก็จะเป็น 1,250 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดมีบัตรคนจนก็จะได้รับเงินเพิ่มในวันที่ 15 อีกนะครับ 50 กับ 100 บาทปฏิทินการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนสิงหาคม 2565 โอนเข้าบัญชีวันพุธที่ 10 สิงหาคม 65 แล้วก็เดือนกันยายนหรือเดือนหน้านะครับจะมีการโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 9 กันยายน 2565 นี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือวันนี้นะครับท่านสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับหรือคุณหญิงหน่อยนะครับได้มีการนำคณะนะครับไปยื่นร่างพรบกับท่านชวนหลีกภัยนะครับเรียกว่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันในการออกพรบบำนาญแห่งชาตินี้ให้ได้นะครับสำหรับผมนะครับเชื่อว่าถ้า ทุกฝ่ายช่วยกันผลักดันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ
ยินดี คือนัดหมายยังไม่มา
ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ เป็นข่าวของวันที่ 4 สิงหาคม 2565 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นำคณะพรรคไทยสร้างไทย ยื่นร่างพรบ.บำนาญแห่งชาติและสวัสดิการผู้สูงอายุให้ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมชวนประชาชนลงชื่อร่วมสนับสนุน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 4 สิงหาคม 2565 ที่รัฐสภา คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทย หรือทสท.นายโภคิน พลกุล ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศพรรคไทยสร้างไทย และนายต่อพงษ์ชัยสาร ประธานคณะกรรมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พร้อมคณะเข้ายื่นร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติและสวัสดิการผู้สูงอายุ พศ.ของพรรคต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตามรัฐธรรมนูญที่ห้องประธานสภาผู้แทนราษฎรชั้น 10 รัฐสภา โดยคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าประชาชนชาวไทยทุกคนต้องได้รับการดูแลอย่างมีศักดิ์ศรีอย่างดีตั้งแต่เกิดจนแก่ จึงเชิญชวนประชาชนร่วมลงชื่อในร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติและสวัสดิการผู้สูงอายุพศ.ที่เสนอโดยพรรคไทยสร้างไทยเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในการยังชีพและประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวหากผู้สูงอายุมีรายได้น้อยยากจนและสุขภาพไม่ดี จะมีปัญหาต่างๆอาทิจะเป็นภาระต่อการรักษาพยาบาลของรัฐไม่เกิดการสร้างงานและสร้างรายได้ต่อประเทศจึงจำเป็นต้องดูแลผู้สูงอายุโดยมุ่งเน้นส่งเสริมสร้างสุขภาพซึ่งร่างกฎหมายนี้จะทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีทั้งลดค่าใช้จ่ายต่อการรักษาพยาบาลของประเทศและครอบครัวลดภาระต่อลูกหลานและจะก่อเกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลโดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากลดความเหลื่อมล้ำได้ จึงเป็นที่มาของการเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายบำนาญประชาชน 3,000 บาทและเงินดังกล่าวจะก่อให้เกิดประโยชน์ถึง 4 ด้านนี่นะครับเหตุผล 4 ประการที่ท่านสุดารัตน์ผลักดันกฎหมายฉบับนี้นะครับก็คือ 1. ทำให้ผู้สูงวัยมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพที่จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองได้อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี 2. นโยบายดังกล่าวจะมีโครงการในการส่งเสริมสุขภาพซึ่งจะช่วยลดค่ารักษาพยาบาลและประหยัดงบประมาณแผ่นดินและผู้สูงวัยจะสามารถกลับไปทำงานได้รวมทั้งจะมีโปรแกรมในการส่งเสริมศักยภาพในการทำงานให้กับผู้สูงวัยวงเล็บ reskill หรือ upskill นะครับ 3. เป็นการลดภาระลูกหลานโดยเฉพาะคนในวัยทำงานทำให้ลูกหลานสามารถตั้งตัวได้ 4. เป็นการเพิ่มกำลังซื้ออย่างมโหฬารทำให้เกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากพร้อมสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับเศรษฐกิจไทยจากเงินบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทที่ผู้สูงอายุจะใช้ในการจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจเกิดการหมุนเวียนอย่างมหาศาลเงินจากโครงการบำนาญประชาชนจะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศรวมถึงสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ฉบับนี้เงิน 3,000 บาทอาจจะไม่ต่างกับฉบับอื่นๆนะครับแต่ฉบับนี้จะมีในส่วนการดูแลผู้สูงอายุในหลายๆด้านนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าร่างพรบฉบับนี้ดีกว่าหรือดูแลท่านผู้สูงอายุครอบคลุมกว่าฉบับอื่นๆนะครับ ด้านดร.โภคินกล่าวถึงหลักการและเหตุผลโดยระบุว่านโยบายบำนาญประชาชน 3,000 บาทเป็นไปตามหลักการของรัฐธรรมนูญที่รัฐต้องดูแลผู้สูงวัยให้มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพซึ่ง 3,000 บาทต่อเดือนมาจากฐานของการที่รัฐต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่เหนือเส้นแบ่งความยากจนที่ประมาณเดือนละ 2,700 ถึง 2,800 บาทดังนั้นหลังจากสภาตรวจสอบความชอบของร่างกฎหมายซึ่งใช้เวลาประมาณ 30 วันแล้วขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันเข้าชื่อโดยสามารถลงชื่อผ่านเว็บไซต์ของทางรัฐสภาซึ่งมั่นใจว่าจากการเดินสายพบปะพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและมั่นใจว่าจะใช้เวลาไม่นานนี่นะครับเดี๋ยวหลังจากมีการตรวจเบื้องต้นนะครับก็จะมีการนำร่างฉบับนี้ไปประกาศที่เว็บไซต์ของรัฐสภานะครับแล้วก็ให้ประชาชนลงชื่อนะครับหรือจะมีการแสดงความคิดเห็นในร่างก็ได้นะครับแต่สำหรับผมนะครับเชื่อว่ายังไงยังไงก็เกินหมื่นรายชื่ออย่างไม่ยากเย็นอะไรนะครับสำหรับคุณหญิงหน่อยมาเองแบบนี้นะครับ